เอาละครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ KinCho Studio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่โหลด ไม่ว่าจะเป็นเกมโปรแกรม everything ทุกอย่างนะครับจาก Google Drive นะคงจะเจอกับปัญหานี้นะครับ ขออภัยคุณไม่สามารถดูหรือดาวน์โหลดได้นะครับ มีผู้ใช้หรือได้ดูจำนวนมากเกินไปนะครับโปรดลองอีกครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง What? เฮ้ย งานก็รีบทำ หรือถ้าเป็นเกมก็อยากเล่นน่ะทำยังไงได้บ้าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาจุดนี้จะทำยังไงนั้นไปรับชมกันครับผม เอาละครับผมสวัสดีครับก็ขั้นตอนการทำนะครับไม่ไม่ได้ยุ่งยากหรือใช้โปรแกรมเสริมอะไรนะครับ ก็สำหรับวิธีก็คือลิงก์ข้างบนนะครับ มันจะมีเห็นไหมครับ เอช ที ที พี Google Drive นะครับ .com นะครับ drive google com นะ ข้างหลังมันจะมีคำว่า ยู ซี นะครับ ให้เราเปลี่ยน ยู ซี ตัวนี้นะครับ เป็นคำว่า open นะครับ O P N นะครับ แล้วก็กด enter นะ หลังจากนั้นมันจะกลับมาหน้า view ครับ หน้า view ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการตัวนี้นะครับ ล็อกอิน Google ให้เรียบร้อยกันนะ เพิ่มไปที่ไดรฟ์นะครับ ไดรฟ์ของฉันนะครับ แล้วก็เพิ่มทางลัดนี้นะครับ หลังจากนั้นมันจะบอกว่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้า Google นะครับ พิมพ์ว่า gg drive นะครับ D R I V E นะครับ G drive นะครับ สังเกตจากตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม แล้วก็นะครับ เครื่องหมายมากกว่าไปที่ Drive นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Drive นะครับ ไปที่ Google Drive นะ หลังจากนั้นเราจะมาอยู่ใน Google Drive แล้วนะครับ ตอนนี้ทางลัดที่เราได้สร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ หรือข้างบนตรงนี้นั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวานะ แล้วทำการทำสำเนานะครับ ตัวนี้เขาบอกกำลังสร้างสำเนา ตอนนี้สร้างสำเนาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลองรีเฟรชหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าสร้างสำเนาสำเร็จตรงนี้ครับ การใช้พื้นที่เราจะโดนใช้ไปนะ จากเมื่อกี้ผมใช้พื้นที่อยู่ เก้าจุดแปด ใช่ไหม ตอนนี้กลายเป็น สิบสี่จุดแปด แล้วนะครับ อันนี้คือมันทำสำเนาอยู่ในไดรฟ์เราเรียบร้อย หลังจากนั้นตัวนี้ก็คือเป็นของเราแล้วนะครับ ให้ทำการคลิกขวา ดาวน์โหลด รอสักครู่นะฮะ สำเนาไม่อันนี้ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ อันนี้เราก็เลือกพื้นที่เก็บนะครับ ผมเก็บไว้เดสก์ท็อปแล้วกัน กดเซฟนะครับ เพียงเท่านี้ไฟล์ที่เราโหลดไม่ได้เมื่อสักครู่ก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะฮะ ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะว่าติดขัดปัญหาตรงไหนไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามช่วยเหลือนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันอีกทีนะครับว่าดูและทำตามคลิปนี้แล้วโหลดได้ไหมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
In the trap